มีความสุขนะครับที่ได้ร่วมงานกับทุกท่านนะครับ แม้ว่าเราคิดต่างแต่เราก็ไปสู่จุดหมายเดียวกันนะครับ คือตำบล มีการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ และสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับ และสุดท้ายนี้ ขอฝากกลอนนะครับ กลอนที่แต่งขึ้นตอนเมานะครับ และ
ฝากกลอนด้วย
ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับ ผิดบ้างแต่งผิดบ้างนะครับ ตี 2นะครับ แต่งจะตลอดที่อยู่ ชื่อกลอนว่านะครับแสลงพันถิ่นรักนะครับณดินแดนแห่งนี้มีตำนาน นามสถานแสลงพันอันรื่นรมอาสมป่า คือถิ่นเกิดU2T ที่ทำงานเพื่อประชา ที่ต่างพาให้เรามาพบกัน ฉันและเธอเธอและฉันต่างความคิด ก็คือมิตรที่ตรึงจิตมิแปรผัน กาลเวลาก็คงกลืนกินแค่คืนวัน ถึงกายฉันไกลห่างแต่ใจยิ่งผูกพัน โอ้แสลงพันค่ำแล้วคงคิดถึงเจ้า หากมีเราก็มีเธอในคืนนั้น แม้หนาวกายแต่ใจยังคงมั่น รักแสลงพันขอฝากใจไว้เป็นเขยมิรู้เลือน กวีที่เมานะครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ